สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ขอต้อนรับสู่บทเรียนออนไลน์ในวิชาการงานอาชีพค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆจะเห็นได้ว่า teacher พาความหนาวเย็นมาด้วยนะคะ มีตุ๊กตาหิมะด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทบทวนในเรื่องของการแต่งกายนั่นเองค่ะ เอ๊ะถ้าอากาศเย็นแบบนี้เราควรจะสวมเสื้อผ้าแบบไหนนะ เสื้อกล้ามตัวเดียวได้ไหมเอ่ย หรือว่าเราควรเลือกเครื่องแต่งกายที่ทำให้ร่างกายของเราอบอุ่นกันนะ วันนี้นะคะ teacher ก็จะพาเด็กๆนะคะ ไปทบทวนความรู้นะคะ ในเรื่องของการแต่งกายมาโรงเรียนด้วยตัวเองว่ามีขั้นตอนวิธีการแต่งกายง่าย ๆ ด้วยตนเองอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ในหนึ่งวัน คนเราสวมใส่เสื้อผ้ากันหลายชุด เช่น ชุดนอน ชุดไปเที่ยว ชุดนักเรียน ชุดกีฬา ซึ่งในการสวมใส่ชุดเหล่านี้จะต้องให้เหมาะสมกับโอกาส สถานที่ และกิจกรรมที่ทำค่ะ การแต่งตัวไปโรงเรียน ชุดนักเรียนใช้สวมใส่ไปโรงเรียน การแต่งตัวไปโรงเรียน ชุดกีฬาใช้สวมใส่เล่นกีฬา ต่อไปเราไปดูเสื้อผ้าและเครื่องแต่งตัวชุดนักเรียนกันค่ะ เสื้อผ้าและเครื่องแต่งตัวชุดนักเรียนสำหรับนักเรียนชายนะคะ จะมีเสื้อนักเรียนชาย เข็มขัดนักเรียนชาย กางเกงนักเรียนชาย ถุงเท้านักเรียนชาย และรองเท้านักเรียนชายค่ะ ต่อไปเป็นเสื้อผ้าและเครื่องแต่งตัวของชุดนักเรียนหญิงนะคะ จะมีเสื้อนักเรียนหญิง กระโปรงนักเรียนหญิง ถุงเท้านักเรียนหญิง และรองเท้านักเรียนหญิงค่ะ ชุดนักเรียนที่นักเรียนสวมใส่ไม่ควรตัวใหญ่เกินไป หรือเล็กเกินไปค่ะ ชุดนักเรียนเป็นชุดที่ต้องสวมใส่ไปโรงเรียน การแต่งตัวด้วยชุดนักเรียนตามระเบียบของโรงเรียน เป็นสิ่งที่นักเรียนทุกคนต้องปฏิบัตินะคะ ต่อไปเราไปดูวิธีการแต่งตัวไปโรงเรียนด้วยตนเองนะคะสำหรับวิธีการแต่งตัวไปโรงเรียนด้วยตนเองจะมีทั้งหมด 5 ขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 สวมใส่กางเกงชั้นในและเสื้อชั้นในให้เรียบร้อย ขั้นตอนที่ 2 สวมเสื้อและติดกระดุมให้เรียบร้อย ขั้นตอนที่ 3 สวมกางเกงหรือกระโปรง ผู้ชายเก็บชายเสื้อเข้าด้านในกางเกงและคาดเข็มขัดให้เรียบร้อย ขั้นตอนที่ 4 หวีผมและตรวจดูความเรียบร้อยของตัวเรา ขั้นตอนที่ 5 สวมถุงเท้า รองเท้า ผู้ชายผูกเชือกรองเท้าให้เรียบร้อยก่อนออกจากบ้าน ประโยชน์ของการแต่งตัวไปโรงเรียนด้วยตนเองสำหรับประโยชน์ของการแต่งตัวไปโรงเรียนด้วยตนเองมีดังนี้ค่ะ 1. ฝึกการช่วยเหลือตนเอง 2. แบ่งเบาภาระของพ่อแม่หรือผู้ปกครอง 3. เกิดความภาคภูมิใจในตนเอง และ 4. ผู้พบเห็นชื่นชมเพราะแต่งกายได้ถูกต้องตามกฎระเบียบของโรงเรียนค่ะ สรุปความรู้ การแต่งตัวไปโรงเรียนด้วยชุดนักเรียนตามระเบียบของโรงเรียนเป็นสิ่งที่ดีที่นักเรียนทุกคนต้องปฏิบัติค่ะ
เรามาทบทวนวิธีการแต่งกายมาโรงเรียนด้วยตนเองอีกครั้งนะคะ
ขั้นตอนที่ 1 สวมใส่ชั้นในให้เรียบร้อย ขั้นตอนที่ 2 สวมเสื้อและติดกระดุมให้เรียบร้อย ขั้นตอนที่ 3 สวมกางเกงหรือกระโปรง ผู้ชายเก็บชายเสื้อเข้าด้านในกางเกงและคาดเข็มขัดให้เรียบร้อย ขั้นตอนที่ 4 หวีผมและตรวจดูความเรียบร้อยของตัวเรา ขั้นตอนที่ 5 สวมถุงเท้า รองเท้า ผูกเชือกรองเท้าให้เรียบร้อยก่อนออกจากบ้านนะครับ
แล้ววันนี้นะคะเราก็ได้ทบทวนความรู้ในเรื่องของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะคะ ที่เราจะสวมใส่ในการมาโรงเรียนนั่นเองค่ะว่าเราจะต้องสวมใส่อย่างไรนะคะ ให้ถูกกฎระเบียบนะคะ และมีขั้นตอนการแต่งกายอย่างไร ที่สามารถทำได้ด้วยตนเองค่ะ วันนี้นะคะ teacher ก็มีเกมสนุกๆนะคะ มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เป็นเกม Word Wall นะคะ Teacher จะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะ หลังจากที่เด็กๆดูคลิปนี้เสร็จแล้วนะคะ สามารถเข้าไปเล่นนะคะได้เลยนะคะ เป็นการทบทวนความรู้นะคะในบทเรียนที่เราได้เรียนมาว่าเด็กๆมีความเข้าใจถึงขั้นตอนการแต่งกายมาโรงเรียนด้วยตนเองหรือไม่นะคะ เมื่อเด็กๆเล่นแล้วนะคะ ก็จะมีการลงสถิตินะคะ ให้เด็กๆพิมพ์ชื่อและห้องของตัวเอง เอาไว้ให้เรียบร้อยพิมพ์เฉพาะชื่อจริงนะคะ และตามด้วยห้องนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนสามารถทำเวลาได้ดีนะคะ และถูกต้องทุกข้อนะคะ ก็จะอยู่ในอันดับต้นๆนั่นเองค่ะ ติด 1 ใน 10 นั่นเองนะคะ ถือว่าเป็นการเล่นเกมนะคะ ได้ความเพลิดเพลินและได้ความรู้ด้วยนั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปทำแบบทดสอบเกมสนุกๆกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ